รวมคำถามที่พบบ่อยในการใช้บริการ SME Coach
สมัครสมาชิก SME ONE ID ไว้แล้ว ใช้เข้าสู่ระบบ SME Coach ได้ไหม
ใช้ SME One ID เข้าสู่ระบบ SME Coach ได้เลย เพราะ SME One ID เพียง ID เดียว สามารถเข้าถึงได้ทุกบริการสำหรับ SME หากใครยังไม่มี สมัครผ่านแอปพลิเคชัน SME Connect หรือเข้าเว็บไซต์ bizportal.go.th
หากต้องการสมัครเป็นโค้ชต้องลงทะเบียนใหม่หรือไม่
ลงทะเบียนใหม่ที่หัวข้อโค้ชเข้าสู่ระบบบนหน้าเว็บไซต์และกรอกข้อมูลให้ครบถ้วน
ต้องการแชทกับโค้ชต้องเริ่มต้นอย่างไร
เริ่มต้นจากเข้าสู่ระบบด้วยบัญชี SME One ID ที่ลงทะเบียนไว้ หากยังไม่มีกดสมัครได้เลย จากนั้นคลิกค้นหาโค้ชแล้วเลือกโค้ชที่ต้องการปรึกษา เมื่อหน้าเว็บไซต์ขึ้นรีวิวโค้ชเลือกส่งข้อความ แล้วระบบจะขึ้นหน้าแชทก็พิมพ์คำถามที่ต้องการปรึกษาโค้ชได้เลย หากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร 02-821-5109 ในวันและเวลาราชการ โตถูกทิศพิชิตความสำเร็จกับ SME Coach